ก็แซ่บแล้วนะต้องเทียบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้ วันที่เท่าใดก่อคือมื้อนี้
เฮ็ด
31 ธันวา 64นะครับ กับเชฟนุ เชฟนุเฮ็ดหยังครับเชฟนุ
เฮ็ดน้ำหมัก
เฮ็ดน้ำหมักเอาคือว่าร้านเขามีน้ำหมักแถมบ่แม่นบ่
ที่อยู่ร้านเลยมันเนี่ย
ถ้าบ่ถามกูว่าให้เด้ครับ เอาละครับมาเบิ่งเชฟเกมครับ แท่งเข้าไปแล้วครับ สูตร YouTube มันบ่เฮ้ย <laughs>
เป๊ะ
เชฟเกมกับพานเดียวครับ
บ้านเดียว
พานเดียวมื้อนี้บ่ได้มาเอามิมนะครับมื้อนี้พานเดียวนะ
อืม
มื้อนี้มาเฮ็ดหมูหันครับ ต่อกับได้เอาครับช่วงนี้ ตอนนี้เฮาเฮ็ดหยังครับเนี่ย
ลาบหมูครับลาบหมู
ตอนนี้ เชฟเกมกำลังมัดนะครับ มัดขาครับมัดปาก เดี๋ยวมันสิดิ้นแม่นบ่เฮ้ย
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
เดี๋ยวกินเฮาบ่ได้กินเด้
เออ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนต่อไปนะครับมื้อนี้ซุมเฮามาสวัสดีปีใหม่พี่น้องเข้าดาวครับ มันบ่แม่นน้ำมันทาหนังมันบ่นุ
น้ำท่าเลย น้ำมักเลยเลย ก็หาที่ใช่
แม่นบ่มันรสชาติไงวะ
เอาปนกันก็เรียกว่าเลย
เฮาก็เอาไปแต่ทาก็ได้ดอก
อืม
ไปทาหนังมันแหม
อืม
เป็นกินต้นหวานเลย
อาจสิแม่นล่ะ
ไว้ท่าบ่
เออ
ท่าเบิดดีบ่
เอาเบิดหั่นล่ะ ทำอะไรครับ
อืม
มันคือหย่อย <laughs> คือยันจังซั่นวะ
อืมมันอันนี้เด้
มันต้องดามมันต้อง
ดามบ่ดามเส้นโค้งมัน
บ่แม่นบ่แม่นบีบ
บ่
บีบบีบกดใส่แม่งมึงนึกออกบ่เดี๋ยว เอาไม้มาอีกนึง
มันสุกแล้วมันเป็นตะออกจากทาง
เอาใส่ข้างล่างแล้วก็ดันให้มันเข้าสินะความหมายน่ะยังมันยังบ่ห้อยเด้
โอ้ยบ่ได้มัดใส่ที
เออ
ต้องมัดดอก
ของมันดอกงั้นเขาก็ปาดขึ้นก็
มัดเขาเจ้ามัดอยู่
เออ
มันขาดบ่แค่อยาก
บ่ขาด
บอกว่ามันบ่หันลวดปานนี้
ขาดได้ลวดเนาะ
เพื่อมันฟังดิ
ถ้าหมู มันสุกแล้วมันสีกบ่
บ่อันลวดมัดกลางมันนำแม่นนะ
หัวมันก็เข้าขวาอยู่
เห็นไหมเห็นไหม กูตอนกูเฮ็ด มัดซี่โครงแม่ใส่กลางมันจังบ่อันหลุดง่ามมันนะ
มัดก็ได้
แต่ถามผู้วิจัย
เออเขาที่เคยเฮ็ดมาเนี่ย
อันนี้มันยากเลยเหรอ
เออมันย่านแบบว่าล็อกให้มันติดเลยสิแม่เกม
ดังมันสิบ่
มันติด เพราะว่าไอ้มันเป็นร่องลงไปไงมันสิ น้ำมันจังสิไหลลงไปพอดี
คันจะสิมันสิขาดนะครับ มันมาครับท่านเดียว กูไปเปิดเพลงต่อกันดอก แล้วครับแล้วครับหมูหันครับ หมูบิน กูว่าตั้งชื่อเป็นเมนูหมูบินดีกว่าวะเยี่ยม
เออคืออยู่คืออยู่
คือจังทานบินได้เลย หมูบินคุณปัญญานะครับ
ผู้สนับสนุนหลักคุณปัญญา
<laughs> คุณปัญญา มักไรวะ
ยกออกมาไหนวะ
ฮะ
ยกหมูออกกันไหม
เอาประมาณ
มีเททานลงเหรอ
เอาครับครับครับ
คนสีซอยจากหนึ่งผลงานก่อนลำ
ขึ้นนักเหรอวะ โอ้มันฆ่ามันฆ่า เอานี่นี่
เอาข้ามไป
นี่นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ก็ข้ามไป
เอา
เอาครับเดียวคนเอาถ่านเดียวคนเอาถ่าน เอาแซงขางมันนั่นบ่เดียว
เออใส่กระถางกระจาย
ขางล่อไม่ไหม เดียวคนเอาถ่านครับ
เอาใส่ไปบ่กระจายทานมีไฟไปวันที่นี่เอา
เดี๋ยวมันล่ามไปหรอก
เสียงสอน
เดี๋ยวฉันได้เสียมากป่ะ สุบรรณมาแล้วครับสุบรรณ
กล่อมคนเหงาฟังร่างใด ใจคิดถึง
ปีนี้บ่ได้ไก่อบฟาง
หนุ่มได้นอ
เพราะว่าไก่อบฟางบ่เวิร์ก
ส่งเสียงซอ
กูว่า สงกรานต์เฮาเนี่ยบ่เฮาไก่อบโอ่งบ่เฮา เนาะ
โอ่งดิพี่โอ่งบ่ล่ะ
เออ เดี๋ยวไปหามาก่อน
ซื้ออ้วงอีกแล้วมั้ย
ฮะ
ไปซื้ออ้วงอีกแล้ว
เออไก่อบโอ่งก็เฮา
มึงว่าสงกรานต์สิได้มาบ่นี่
เออ
ติดประเทศอีกแล้ว
ไปนี่
เอาได้แล้ว
เสียสายเบียร์
เชิญนมัสการพระคุณเจ้ารูปที่แรก ที่กูบอกเนี่ย ตามกระสุนได้ไหม เก็บแล้วสูงไม่สูง ถือว่าคือสูงได้ไหม
เดี๋ยวแม่นบ่
ยังต้องสู้เนี่ย ไปครับไปครับนั่งกินคอครับพี่น้อง
เดี๋ยวแล้วมันเสียงเดียวอ่ะ
โอ้โหโห
แซ่บแซ่บเฮ็ดให้ขี้เรากินยังไงก็แซ่บ
<laughs>
ก่อนรับเพื่อชีวิตครับ เพื่อชีวิตเจ้าของ
เดี๋ยวน้ำบ่ละจัน เดี๋ยวน้ำบ่ละพี่จังน้ำเบิดเหรอ น้ำแก้วไหม
เมื่อความรักเราต่างกันครับเปรียบเสมือนกับฟ้ากับดิน
ไปแล้วครับสวัสดีครับ วันนี้จวดบ้างมั้งเนี่ย จวดจวด โอ้โหโอ้โหไม่ เอาค่อยๆเอาค่อยๆมันสิไม่ มันสิบ่สุก
ขนาดว่ามันสูงเลยนี่
ที่แรกนะสูงที่แรก หมูบินหมูบิน
ได้กับไอ้น้องสิเป็นพัน
มันเป็นก็ยังไก่อบโอ่งละมั้ง
<laughs> ไฟแห้งไฟแห้ง
เรื่องพี่กายแล้ว
คนสุดท้ายและ
เดินตาเด็ก
เอาทุก
ว่าเอามากินนั่นหนังเหรอวะแล้ว
ผลงานการรับพระเอกสอ
หนังก็กินมาได้มั้งเหรอ
กสินค่ะ พัดของแนวไหน เพื่อนลำเปล่าผู้เบาน่ะให้มาเจอ น้องยังละเมอไม่ใจอ่อนล้า
ตายแล้วตายแล้ว
ใจอ่อนล้าไม่เพียงใส่น้ำตะนั่งเลยนี่อยู่
ไฟแห้งวะ
ไออยู่ลำเปล่า
เอาหินออกดีกว่าปะ
ขูดเอาเว้ย
เดี๋ยวว่าไง
เอาออกได้ปะ
ขัด
ว่าแล้ว
ของแนวได้เฮ้ขัดของแนว
กินคอยกินมานี่
นะครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เพลงเนาะ นี่ครับนักร้องบอกว่าจองไว้เลยหาชั่วโมงมื้อแรก
ซ้อมพอไปแล้ว
ลองว่าปีนาไปเลย
ลองเป็นปากเปื่อยดิ
<laughs> ซุ่มนี่ก็หนาวครับซุ่มนี่
ลองว่าปีนา
เสียงว่าเสียงสปริงเกอร์ ไปได้ครับ ไปได้เปิดร้านหมูหันบ่
ตลาดปลาอย่าง
ฮะ
เปิดข้าวเกะ
จะได้เปิดร้านหมูหันบ่
ตลาดปลาอย่างดีกว่าไหม
นักร้องก็มีแล้วดิ
เปิดข้าวเอาเกม
เดือดมากสิล่มบ่ปะ
นี่เจ้าผู้ใส่มาจริงไหม
ขอสันมีเด้อว่าอย่าล่มเถอะ
เอาหมู่บ้านล่มเบิดหมู่
เออจะหนาว เดี๋ยวพบกัน EP ต่อไป
ว่ามือแหละแค่สีน้ำก็
เออ
เก็บ
ไปลูก จาน
ตัวเงี้ยเลยปะ
เอา เฮ้ย มึงมันเอีย
หลังไหมแล้ว วันนี้มากับดีเจเกมนะครับ
จบจบ
เอาแพ้เอาแพ้ไหม เออ
กินยังวะ
ไม่รู้ว่าจะกรอบหรือไม่กรอบ
เอาสุกป่ะ
รู้แต่ว่าไม่ไปแล้ว
แต่ละจานเท่า
ไปเถียงปะ เอาสุกป่ะ
แต่ว่าเอาว่าพิษอัน
ได้สู้ว่าสู้ว่าอาจารย์
อย่าทุกข์แล้วมือนี่มันทุก
วันอยู่ในผับปะ
มือนี่มันทุกข์เลยว่าผัก
ทุกวันมือเลยที่วันนี้ดิ
เออทุกข์เลย
เอาละครับเชฟเดียวจากกันแล้วครับ
โอ้ยผิดนะ
ยังก็
กินว่าเขา
เอออะไรจะใส่ความไปยัง
ไอ้กล้องวงจรปิดนี่เบิ่งอยู่บ้านหลังพุ่นบอก กล้องอยู่พุ่นบอก
คุณเขามากไรไหม ยังครับยังครับ
เอาลงอีกเอาลงอีก เอาลงอีก
โอ้คือมาเมื่อกี้นี่ไอเอาลงเสื้อไปไหม
โอเต้เลย
มันก็ต่ออันหนึ่งคอกันแล้วปะ
เย็นโพด ขับรถมามันใส่เสื้อ
จากใจน้องลาตอนใด
น้องก็แตก
เขามีอย่างดี เจ้าคือมอบหักให้เขา ไป
กินข้าวก่อน
รั้วของชาติคืออายสิขาดใจตา
กินลงเตียงซะเนาะ
ยในค่ายแล้วเด้อ
<laughs> เอามีดแม่งเลยนะ
ลุกกาลุกซ่านะ
กินซอสซื้อเรื่องกินแนวอื่น
ตั้งแต่ตี 3
ได้คิดอยากได้อยาก
ตั้งแต่ตี 3หมดเลย
ได้อยาก
มันยากนะมันยากสักอย่างนะ
เศร้าอยาก
ได้ยาก
เศร้าอยากไปหลายปี นี่ไม่ลองลองลอง ลอง
ให้พบน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำถือสะพายแดง เมื่อตะวันสิ้นแสงนั่งจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวที บรรเลงน้องตั้งติด ปล่อยชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังที่น้องเป็นแบบนี้เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจ สปายออกแรงแรงวิทย์ ทำเพื่อชีวิตเล่นดนตรีสไตล์
ต้องตัวเลย
สติงลูกทุ่งหมอลำโบรักสีดำต่อด้วยคุณลำไย มอเตอร์ไซค์างเพิ่นเข้าไป รักเขาทำไมต้องด้วยน้ำตาหมดแดง
โลโล
ปกติบอกให้กูไทยเนี่ย
ว่าออกอ่ะ
มันออกอยู่มันออกอยู่
อะไรเดี๋ยวให้มันออกกัน เขาไปร้องในห้องน้ำร้องมวนเลย
ที่5 ล้านวิวหายอ่ะ เป็นโอนี่ตายแล้ว
เออแบ่งส่วนแบ่งกูน้ำเลย จักเป็นจังใด อยากถามไทยก็บอกกล้าทักไปย่านเป็นประเด็นคนเก่าจังเฮาคงบ่จำเป็นเธอคงบ่สนใจ หนาวปีนี้ เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วงกองไฟที่เคยพิงกองกีตาร์ใครที่เธอเคยห่วงผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้น ห่วง กลับมาห่มมันไหมแล้วกอดไว้คือกอดใจ ได้ บ่
นี่ยังเอาหน่อยกูเนี่ย
มองเวลาก็เกือบเที่ยงคื
เดี๋ยวอีกหน่อยครับปีใหม่นะครับ
น
เอาเรา
สิ้นคืนนี
เอาทัก้ทายแฟนคลับไปเลย
ก็เป็นเวลาของปีใหม่
เดี๋ยวจะได้กับปี 2565นะครับ
มองทางใดมีแต่แสงไฟ
ต้องยาวไปว่ะ
ปกติราคาเก่าแบบค่ะ
สวยเพียงไหน
แข็งแข็งแข็ง
เป็นไงครับ
หัวใจ ก็
ปีหน้ารวยมั้ยครับปีหน้ารวยมั้ย
เฮ้ย
มีเพลงเมื่อครั้งมีผู้คน
ตอนนี้มวยไม่แข็งเลย
รอบกายหัวใจ ก็ยังเงียบงัน อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญในคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษจับมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญในคืนที่ความเหงาคุกคาม หัวใจ
กูละห้องแบบ ห้องกูละ นั่นแหละแก้วเป้อันนี้แก้วกู แก้วแข็งใส่แบบ
ไปส้นแก้วส้นแก้วไปเอา ไปส้นแก้วอยู่
รอเวลาจะผ่านข้ามป
กูบอกอะไรวะ
ี
ส้นแก้วส้นแก้ว
คืนนี้
ให้เราเกมค่าเนี่ย
เหมือนเดิ
<laughs> เฮ้ยเอาไปขวดได้ลูกพี่
มด้วยใจที่ว่างเปล่า
กูเห็นแก้วกู
ไกลไว้แล้วไว้แล้ว
มองทางใดเจอแต่
ไม่คนเดียวแท้วะเตะ
เรื่องราว
เติมอยู่
ของความเหงา
เอาเกมแก้วมึงดิ
แต่แก้วกูนั่งเติมอยู่
ของคนที่มาคู่เคียงกัน มีเพลงเปิดดังมีผู้คน รอบกาย
เอา
หัวใจ ก็ยัง เงียบเหงา อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ
มามาเอา
ที่ต้อง
ตามจากตามจากตามจาก อ้าว
อยากมีคนพิเศษ จับมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญนี่คือที่ความเหงาคือคลาย หัวใจ
ครับ อีกไปจัก10 วิปีใหม่แล้วครับอยู่กับเพื่อนเตครับบักเตแม่งกินเหล้าคนเดียวแม่งเมื่อสิมันกลมนึงเหรอ มีไอ้แฮกมาใส่เฮาเนี่ย
เบิดกลมมีเตบอก
พ่นพ่นเขาอยากจุดพูดหรือทั้งหมดนะ
พออีกแบบนึงจบเลย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีเด็กเก่าต้อนรับเด็กใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผม 2565เจอกันยาวไปยาวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอไปเจอไป สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ ผมดีเจ สุวรรณ